ในสนามควอนตัม วิธีการที่คุณคิด และการที่คุณรู้สึก ได้มีการถ่ายทอดสัญญาณเป็นพลังงาน เปรียบเหมือนลายเซ็นที่ส่งอิทธิพลต่อทุกๆอะตอมในชีวิตของคุณ เมื่อความคิดส่งสัญญาณออกไป ความรู้สึกดึงดูดเอาเหตุการณ์ต่างๆกลับคืนมาที่คุณ ดังนั้น ถ้าคุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยความเสียใจ รู้สึกตอกย้ำกับตัวเองว่าเป็นเหยื่อในโชคชะตาแห่งชีวิต เท่ากับว่า คุณกำลังถ่ายทอดลายเซ็น กระจายสู่สนามพลัง สนามควอนตัม คุณกำลังซ้ำเติมตัวเอง ด้วยการดึงดูดประสบการณ์ของความทุกข์ที่มากยิ่งขึ้น ฟิสิกส์ควอนตัมบอกว่า จิตใจและสสาร ซึ่งก็คือคน สัตว์ ธรรมชาติ และวัตถุ มีการเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดเป็นอย่างมาก สสารจิตใจเป็นหนึ่งเดียว จนเป็นไปไม่ได้ที่จะแยกจากหนึ่งให้กลายเป็นสอง คุณไม่จำเป็นต้องทนอยู่กับความทุกข์ ความขัดสนขาดแคลน การตกเป็นเหยื่อ ทำได้ด้วยการปรับเปลี่ยนวิธีที่คุณคิด วิธีการที่คุณรู้สึก มันต้องอาศัยการฝึกฝน ต้องใช้การเรียนรู้ เปิดใจรับข้อมูลใหม่ๆ และล้างข้อมูลเก่าๆ ที่จำกัดตัวคุณเอาไว้ จำไว้ว่า คุณไม่ใช่เหยื่อ แห่งโชคชะตาที่ไม่มีวันสิ้นสุด เหมือนผู้คนที่เชื่อว่า การติดเชื้อสามารถก่อให้เกิดโรคระบาดในชุมชนได้ ส่วนผมเองก็เชื่อว่า สุขภาพที่ดีก็สามารถติดต่อกันได้ ไม่ต่างไปจากโรค เพราะเมื่อคุณใช้ชีวิตอยู่ด้วยฮอร์โมนของความเครียด คุณได้สูญเสียพลังงาน เป็นสนามพลังงานที่อยู่รอบกายคุณ ด้วยเหตุนี้ คุณจึงไม่สามารถสร้างผลกระทบต่อสสารต่อสิ่งที่คุณปรารถนาได้เลย การใช้ชีวิตจึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบริหารพลังงานในตัวของคุณ ที่สำคัญคือ เมื่อคุณให้ความสนใจกับสิ่งใด เรื่องใด คนรักสัตว์เลี้ยง ข้าวของ รถยนต์ ความฝันในอนาคต หรือความโศกเศร้าในอดีต คุณได้ส่งพลังงานออกไป กระจายสู่สนามพลังงาน สนามควอนตัมในสภาพแวดล้อมรอบกายของคุณ เหมือนการโยนก้อนกรวดลงในบ่อน้ำ มันจะเกิดระลอกคลื่น ยิ่งก้อนใหญ่ คลื่นก็จะใหญ่กว่าเดิม ถ้าต้องการคงสภาพคลื่นนั้นไว้นานๆ คุณต้องหมั่นทิ้งก้อนหิน ในแบบเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่า วิทยาศาสตร์อธิบายว่า คลื่นที่คุณกำลังนำออกสู่สนามพลังงานนั้น ก็คืออารมณ์ จะเข้มข้นสูงสุดเมื่อมาจากหัวใจ มันคือประจุแม่เหล็ก และรวมกับความตั้งใจ ความปรารถนาที่ชัดเจนแล้ว จะเกิดผลกระทบต่อสสารวัตถุ และส่งอิทธิพลต่อทุกๆอะตอมในชีวิตของคุณ สนามแม่เหล็ก ที่อยู่รอบๆร่างกายกว้างได้ถึง 9 เมตร เมื่อความคิดส่งออกไป เป็นประจุไฟฟ้า ส่วนความรู้สึกเป็นประจุแม่เหล็ก จะดึงดูดเรื่องราวและสิ่งที่ปรารถนาเข้ามา ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้ คุณจะไม่ยอมให้ตกอยู่ในความรู้สึกที่ไม่ดี ความกลัว ความเครียด จะทำลายสนามพลังงานให้ลดน้อยลงไป ซึ่งทำให้คุณล้มเหลว จงอยู่กับปัจจุบัน ว่างจากความคิดกังวลเรื่องอดีตและอนาคต ใช้หัวใจนำทาง ดื่มด่ำ สัมผัสด้วยความรู้สึกในทุกสิ่งรอบตัว คุณได้อยู่ในสนามควอนตัมแล้ว ความอัศจรรย์ในชีวิตของคุณกำลังเกิดขึ้น จงฝึกฝน ที่จะทำมันให้ได้ เพื่อส่งต่อเรื่องดีงามยังรุ่นต่อๆไป คุณอรรถพลังเสียงสร้างแรงบันดาลใจ ขอบคุณที่กดติดตาม ชื่นชม และส่งต่อครับ